สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ไอ้เสมก็อยู่กันที่จังหวัดชัยภูมินะครับ นะ เป็นมื้อที่ 2 ครับ นะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะ ที่บ้านไอ้เสมเองครับ ยามมื้อแลงนะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5 โมงแลงครับ นะ รออีแม่ลาวเอางัวเข้าคอกครับผม นะ ตอนนี้แม่ลาวบ่ได้เอาไปเลี้ยงนำ เนื่องจากว่ามันป่วยนะ มันป่วย มันบ่สบาย ก็เลยเอาไว้คอก มันไอ มันจามครับ นะ ก็เลยสบายเลยบัดนี้ นอนอยู่คอกนะ เป็นอาทิตย์แล้วนะ ก็เลยต้องหาหญ้ามาให้กินนะ เกี่ยวหญ้าอยู่สวนมาให้มันกินครับ นะ เห็นบ่ มันไอ เห็นบ่ มันไอครับ มันไอ มันจามนะ เห็นบ่ บ่สบายครับ ฉีดยาหลายก็เบิดแต่ค่ายาหลายพันหลายหมื่นแล้วครับ นะ บ่เป็นหยังครับ เฮาเลี้ยงเขา เฮาก็ต้องดูแลเขาเต็มที่ครับ นะ เซาๆ เด้อลูกเด้อ นะ เงินเบิดหลายปานใดก็ต้องดูแลกันไปครับ เดี๋ยวมื้ออื่นนัดหมอมาฉีดยาครับ ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะ หว่างอาทิตย์ที่แล้ว โอ้ นึกว่ามันจะตายแล้วครับพี่น้อง นะ ลุกบ่ขึ้นเลย ลุกบ่ขึ้น ก็เลยให้หมอมาเบิ่งนะ อีแม่ว่าคันบ่ลุกขึ้นมากินหญ้า 2-3 มื้อก็นะ คือว่าสิตายแล้วนะ ไอ้เสมก็อยู่สระแก้วครับ อีแม่โทรมาบอกนะ ตอนนี้อาการดีขึ้นครับ ลุกขึ้นมากินหญ้าได้แล้ว นึกว่าจะบ่รอดแล้ว เอา รอดแล้วเด้อลูก เดี๋ยวมื้ออื่นฉีดยาให้เซาไออีกนะ เดี๋ยวมื้ออื่นพ่อนัดหมอตั้งแต่เช้าไว้ให้แล้วนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงครับนะ บ้านไอ้เสม รออีแม่ลาวเอางัวเข้าคอก มื้อนี้ก็มีเรื่องวุ่นๆ ครับ นี่ไก่ ไก่บักไซง่อนลาวนะ ไก่บักไซง่อนลาว มันคุมฝูงอยู่บ้านนี่แหละครับ คุมฝูงอยู่บ้าน แล้วไอ้เสมไปเอาไก่มาจากสระแก้วนะ ซึ่งเอาไก่ผู้บักหวายมา แล้วมันก็เลาะซุ่มจิเตะกันเบิดมื้อเลยมื้อนี้นะ ไอ้เสมก็ได้จับตัวมันมาไว้นี่นะ เห็นบ่นี่ มันจกซุ่มกันนี่ ปากเลือดหมดเลยนี่ จกซุ่มกับบักหวายนะ ซึ่งไก่ผู้ไอ้เสมเอามาจากสระแก้วครับ ก็เลยจะเอามาบ้าน จะมาเฝ้าคอกงัวใหม่ คอกงัวอยู่ตรงข้ามนะ จะเอาไปเฝ้าคอกงัวครับนะ ให้ไก่เฝ้างัวนะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไก่ที่ไอ้เสมเอามาจากสระแก้ว เอามาจากสระแก้วครับนะ เป็นไก่แม่สองตัวแล้วก็บักหวายผู้ใหญ่นี่แหละ แล้วตัวนี้มันเป็นจ่าฝูงคุมอยู่บ้าน มันก็เลยมาเลาะจิเตะกันเบิดมื้อเลยนะ ไอ้เสมก็เลยยุ่งยากกับงัวกับไก่นะ รถก็ต้องขาย <laughs> ก็เลยบ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดนะ ก็เลยเดี๋ยวจะหาซุ้มมาขังมันแยกกัน เดี๋ยวมันจะเตะกันตาบอดตาแตกครับพี่น้องนะ เออ นี่แหละ เสือสองตัวก็อยู่นำถ้ำเดียวกันบ่ได้ครับนะ นี่ขังใส่กรงอันนี้มันไว้เครื่องมือแล้วก็สงสารมันครับนะ เดี๋ยวจะปล่อยมันไปหากินข้าวให้มันขึ้นรก มึงอย่ามาเตะกันเด้อ ไป เดี๋ยววนมาเตะกันอีกคือเก่าครับ นะ นี่เอามาจากสระแก้ว เอาไก่ผู้มาตัวหนึ่ง แล้วก็ไก่แม่มาสองตัว แล้วก็เอาไก่ไข่มาสองตัว ไก่ไข่ส่วนไอ้เสียมปล่อยไปพุ้นแล้ว ไก่ไข่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไก่ครับพี่น้อง ปล่อยไปแล้ว มันบินขึ้นไปขัน มันบินขึ้นไปขันทางพุ้นแล้ว เห็นปะ พุ้นบินขึ้นไปขันนี่ พุ้นบินขึ้นไปขันแล้ว โอ้ย เก่งขนาด ใส่ง่อนลาว ทรงผมก็ยังไอ้เสียมคักแฮงเนาะพี่น้อง <laughs> ทรงผมก็ยังไอ้เสียมวะ <laughs> โอ้ พุ้นล่ะ พุ้น เก่งขนาด ปานลิงเลยพุ้น พุ้น ปานลิงเลย เอาขึ้นไปนะ เดี๋ยวมันก็วนมาเตะกับบักข้างล่างครับ นะ มันเห็นโตมาใหม่นะ นี่ไก่แม่สองตัวครับ ตัวนี้ไข่ใหญ่ใหญ่ ไข่ลูกโคตรใหญ่เลย ไข่ออกมามื้อนี้นะ เดี๋ยวไอ้เสียมจะเอาไปเฝ้าคอกงัวครับ ซึ่งคอกงัวใหม่ไอ้เสียมอยู่ฝั่งพุ้นนะ เดี๋ยวจะไปเฝ้าคอกงัว ให้มันเลี้ยงงัวให้อีแม่ ก็วนเตะกันเบิดมื้อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไก่ไข่ เอาไก่ไข่มาสองตัวมื้อนี้ ก็เป็นไก่ไข่ครับนะ เอามาสองตัว ไก่แม่สาวนะ ตอนแรกว่าจะเอามา 10 ตัว พอดีไปสั่งซื้อในฟาร์มแล้วมันเป็นหวัดก็เลยบ่ได้เอามานะ อันนี้ชาวบ้านอยู่สระแก้ว เขาเอามาแลกเหล้าครับ <laughs> เอามาแลกเหล้า <laughs> มาหาไอ้เสียม ไอ้เสียม ตังค์อยาก 100 แน่ 150 บาทแน่ ก็เลยเอาไก่มาให้ครับนะ อ้ายจะบ่เฮ็ดจั่งใดก็เลย เออ ไก่มาแลกก็เอามานะ พอได้ตังค์ไปซื้อเหล้านะ ขี้เมานะ นี่ได้มาสองตัว <laughs> ลักมาขายประจักษ์พวกนี้ <laughs> เอามาแลกเหล้ากับไอ้เสียมเนี่ยนะ ก็เลยเอามาเฝ้าคอกงัวครับนะ มาเฝ้าคอกงัว พอได้เด็กน้อยได้กินไข่ เดี๋ยวลองเลี้ยงเบิ่งครับพี่น้อง ลองเลี้ยงเบิ่ง เอามามื้อเดียวมันก็อยู่เลย บ่ไปไสดอกนะ สองตัวนี้บ่ไปไส มันบ่ดื้อ บ่ดื้อคือจั่งไก่บ้านนะ ไก่บ้านมันจะดื้อครับ ไก่บ้านมันจะดื้อ ก็รอลัดงัวเข้าคอกครับนะ นี่เป็นบรรยากาศยามมื้อแลง อีแม่แล้วก็เอางัวเข้าคอกแล้ว ฮะ รับไปเข้านี่ยังแม่ ไป ไป เข้าโน่น เข้าโน่น ไป ไป อย่าออก <laughs> มันดื้อไปโน่นอีกแล้ว นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลง ตัวนี้จะปีแล้วเนี่ย 15 ปีแล้วป่ะเนี่ย โอ้ งัวตัวนี้ 15 บรรยากาศยามมื้อแลงนะ ตัวนี้จักปีแล้วนะแม่ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย 15 ปีแล้วป่ะเนี่ย โอ้ งัวตัวนี้ 15 ปีแล้วครับ เป็นคุณยายแล้วนะ นี่งัวน้อยสองตัว งามงาม ลูก KF31 กับลูกกัปตันพารวย ตัวนี้บ่ป่วยอะแม่ เดี๋ยวมื้ออื่น เดี๋ยวหมอที่มาฉีดยาให้แต่เช้า ไป ไป เข้าคอก เข้าคอกลูก เข้าคอก นี่มาเบิ่งตัวนี้กำลังใกล้คลอด กำหนดคลอดมันเดือนไหนแม่ เดือนหน้านะ สิ้นเดือนนี้แม่นบ่ ตัวนี้คลอดสิ้นเดือนนี้ครับ หัวโล้นนี่ ผสม KF31 เอาไว้ เดี๋ยวรอลุ้นกันสิ้นเดือนนี้ครับ ตัวนี้ก็มักเล่นกับคนแฮงนะ ตัวนี้ก็ท้องอยู่ น่าจะ 4 เดือน 5 เดือนละ ท้องใหญ่ๆ นะ ท้องใหญ่ๆ พุ้น ตัวมึนก็ออกไปนอกคอกอีกแล้ว ตัวมึนนะ ตัวมึน นี่แม่กับลูกครับ ตัวแดงกับตัวออกดำๆ นี่แม่ลูกกันนี่ ลูกออกมางามงาม งามบ่แม่ลูก โอ้ ลูกคืองามกว่าแม่หลายแท้ ฮะ สะออนแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
อันนั้นแม่ก็บ่ทับ
นะ สะออนเลย งามแฮงครับพี่น้อง พุ้นอีกตัวหนึ่งพุ้น ดื้อกินมันแก้วอยู่พุ้น ลี้กินมันแก้วอยู่พุ้นนะ โอเคครับผม มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศอยู่อีสานบ้านเฮานะ อยู่จังหวัดชัยภูมิมาฝากนะครับ ไอ้เสมอยู่บ้านเป็นมื้อที่ 2 แล้วนะ ก็อีกประมาณวันที่ 16 ก็จะกลับไปขายรถที่สระแก้ว สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะที่จะเบิ่งรถนะ ก็ร้านก็ยังเปิดให้บริการทุกมื้อ แต่ว่าผู้ใดจะมาหาไอ้เสมก็เดี๋ยวไอ้เสมจะเดินทางกลับวันที่ 16 เด้อนะ นี่แหละครับบรรยากาศบ้านเฮานะ สำหรับพ่อพี่น้องที่เฮ็ดงานกรุงเทพฯ กรุงไทยนะ อยู่กรุงเทพฯ อยู่ต่างจังหวัดนะ อยู่ต่างประเทศเกาหลี หรือว่าอยู่อิสราเอลก็ตามนะ ทั่วใดของทั่วโลกนะ ที่รับชมคลิปนี้อยู่นะ สำหรับผู้ใดที่คิดฮอดบ้านก็สู้ๆ ครับนะ ไอ้เสมเอาบรรยากาศความสุขเล็กๆ น้อยๆ มาฝากนะ เพื่อเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ พี่น้องก็จั่งค่อยคืนเมือเนาะนะ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆ ครับ ผู้ใดที่เข้ามารับชมนะ ขอให้พี่น้องนะ สู้ๆ เด้อนะ เก็บเงินเก็บทองเก็บคำนะ กลับคืนมาอยู่บ้านเฮาครับ <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศบ้านเฮานะ มื้อนี้ไปแล้วผม เดี๋ยวเอาบรรยากาศอีสานบ้านเฮามาฝากอีกครับผม มื้อนี้ไปแล้วผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ